Life Coaching หรือ Coaching คืออะไรคะ ตามนิยามของสหพันธ์โค้ชนานาชาติหรือ ICF International Coach Federation บอกว่า Coaching คือ กระบวนการกระตุ้นความคิดเชิงสร้างสรรค์ เพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้โค้ชชีนำศักยภาพทั้งทางด้านส่วนตัวและวิชาชีพออกมาใช้ได้อย่างสูงสุด โดยทั้งโค้ชและโค้ชชีมีความเป็นหุ้นส่วนกันค่ะ นั่นหมายถึงไม่มีใครอยู่เหนือใคร ไม่มีใครเก่งกว่าใคร และเราเป็นเพื่อนร่วมเดินทางกันค่ะ เพื่อพาโค้ชชีไปสู่สิ่งที่เขาต้องการไปสู่เป้าหมายของเขา โดยการตั้งคำถามเป็นหลักนะคะสำคัญคือไปกระตุ้นความคิดค่ะ ความคิดเชิงสร้างสรรค์นำไปสู่แรงบันดาลใจที่จะนำให้เขาดึงศักยภาพออกมาใช้ได้อย่างสูงสุดค่ะ